สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ไปเจอมา inter fan ยังคงหลงวนเวียนอยู่ในอะไรเอรีบบอกมาเลย แฟนคอนหลิงออมอะ <laughs> ยังไปไม่ถูก บางคนถึงกับเหมือนชาวเราค่ะ ชาวไทย อย่างสตรอเบอรี่มรกตยังนะ ยังหลอนอยู่ในหัวเลย ใช้คำว่าหลอนเหรอเอ วนเวียนอยู่ในหัวจะร้องแต่สตรอเบอรี่มรกตอยู่นั่นน่ะ นะ อันนี้ inter fan นะ ถามว่ารู้หรือเปล่าแปลว่าอะไรสตรอเบอรี่อ่ะเขาคงรู้แต่มรกตคือเอี้ยงวะ เอี้ยงวะมรกต <laughs> เขาก็คงงงๆนะ ขนาดครั้งแรกที่น้องออมเสนอไอเดียไปให้คุณดิวคุณดิวอะไรอ่ะออม น้องออมบอกน้องออมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่รู้ว่าเพลงเนี้ย มันอ่ะมันจะต้องแบบมันจะต้องไวรัลอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นสตรอเบอรี่ emerald นี่เวลาเวอร์ชัน fan con นะ ถ้าน้องหนิงน้องออมจะเอาสตรอเบอรี่มรกตนะ ไปเป็นแบบ ไปร้องเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ได้นะ มรกต emerald งั้นสตรอเบอรี่ emerald สตรอเบอรี่ emerald มันจะยาวไปใช่ไหมเดี๋ยวมันมี trick แปลเลย แปลเป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษเอาให้มันกระฉ่อนเลย เพลง local ของศิลปินชาวไทยคิดเองแต่งเองมันเอง มันเป็นสไตล์ที่ของไทยอ่ะมันมีกลิ่นอายเลยว่าแบบ บ้าสุดโต่งนะ ความคิดสุดขีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มันโจ๊ะโจ๊ะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องแบบมีคำไม่สุภาพ อย่างเพลงแรปเพลงอะไรของพวกฝรั่งมันจะมีแบบคำไม่สุภาพอย่าง fuck fuck อะไรอย่างเงี้ยขออภัยนะ แต่ของเราแรปได้โดยไม่ต้องแรปได้โดยสุภาพอะแล้วแถมเป็นคำน่ารักน่ารักสตรอเบอรี่งี้โคตรน่ารักเลย emerald นี้โอ้โหดูแพงมรกตดูแพง มรกตนี่ใครได้ครอบครองนี่จะว่าไปน้องออมก็เหมือนมรกตนะ ต้องดูแลดีๆค่ะ เป็นอัญมณีที่คุณซื้อมาแล้วเนี่ย คุณจะมาวางเฉยๆไม่ดูไม่แลมันเหมือนเพชรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพชรก็ต้องดูแลแต่ไม่ต้องดูแลมากใช่ป่ะเพราะมันแข็งกว่าอะไรในโลก แต่มรกตเนี่ย คุณดูแลไม่ดี คุณไม่คอยทาน้ำมันให้เขาเขาแตกได้นะคะไม่เชื่อคุณลองไปศึกษาดูมรกตเนี่ย เป็นอะไรที่หายาก แพง แตกง่าย สวยแพงธรรมชาติดูแพงแล้วก็แตกง่ายด้วย คุณต้องเอาใจใส่ต้องคอยลูบน้ำมันให้เขาเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิต อัญมณีพวกนี้ของธรรมชาติทุกอย่างมีชีวิตนะคะ แต่คุณมรกตนี่เป็นอะไรที่ถ้าคนเล่นจริงชอบจริง คุณต้องเอาใจใส่เขาก็เหมือนน้องออมนี่แหละ เหมือนยังไงแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่ คือต้องดูแลเอาใจใส่เอาจริงๆไม่ใช่น้องออมอะทุกคนนั่นแหละ พี่หลิงก็ต้องการดูแลเอาใจใส่ นะคะทุกคนต้องการเมื่อมีคนรักดีๆอะไรแล้วเนี่ย นะไม่จำเป็นต้องรักฉันชู้สาวนะรักทั่วไปเหมือนครอบครัวดูแลเขาให้ดีเหมือนมรกต ไม่ใช่ว่ามันจะแตกง่ายอะไรอย่างนั้นหรอกแต่ว่ามันต้องการการดูแลได้รับน้ำมัน ในการ boost energy ไม่ใช่ละเอไปกันใหญ่ก็กลับมา Strawberry Emerald กันนะคะอันนี้เอเอามาจากเขาเขียนชื่อ account ว่าเขาเป็นเนี่ยหลิงออมอิตาลีแต่เอก็ไม่รู้นะว่าเป็นทางการหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าเป็นหลิงออมอิตาลีทางการหรือเปล่าแต่เขาใช้ nickname ว่าหลิงออมอิตาลีนั่นก็หมายถึงโอเคแน่นอนตะวันตกค่ะ เขาเขียนว่าไงเขาบอกว่าเธอ ผ่านมา4วันแล้วนะ นับจากวันที่เขาเขียนนะผ่านมา4วันแล้วนะนับตั้งแต่งานหลิงออมแฟนคอนอะแต่ความรู้สึก feeling ต่างๆมันยังไม่จางหายไปเลย เป็นไงเอเชื่อว่าเหมือนกันทั้งไทยทั้งเทศอันนี้ที่อิตาลีสงสัยเอคิดว่าไม่รู้เขาบินมาดูหรือเปล่าใครไปดูหน้างานอะ ฝั่งตะวันตกมากันเยอะไหมคะฝั่งตะวันตกมากันเยอะไหม ไม่รู้อันนี้ดูสดหรือดูออนไลน์น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาบอกเขายังติดอยู่ในงานแฟนคอนเขาบอก มันเป็นหนึ่งในอีเวนต์พิเศษอย่างแท้จริง special ในทุกๆด้าน มันมี feeling มากมายมีเสียงหัวเราะเยอะแยะมีอารมณ์มากมายเลยอะที่หลิงออมเท่านั้นคู่นี้เท่านั้นที่สามารถทำให้เรารู้สึกได้ ถึงตอนนี้บอกตามตรงเลยนะ เดี๋ยวนะเอขอดูหน่อยนะ เอขอดู เดี๋ยวนะเพราะว่าแปลพวกนี้บางทีมันจะต้องดูบริบทไปด้วย สักครู่นะคุณ คือชอบอ่ะ เขาเขียนอะไรเขาเขียนดีเดี๋ยวนะใจเย็นนะ อ๋อเขาบอกจนถึงตอนนี้นะด้วยสัตย์จริงเลยฉันก็ยังไม่รู้อย่างแน่ชัดเต็มๆว่า they เขาใช้คำว่า they เอว่า they ในที่นี้น่าจะหมายถึงหลิงออมนะหลิงออมอ่ะจะชอบ กำแพงเงิน ของฉันมากมากหรือเปล่า คือทางฝั่งตะวันตกมีทำกำแพงเงินให้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเอต้องขอไปดูหน่อยสิ ใช่ใช่เห็นไต้หวันก็มี ที่ไหนอีกอ่ะ มีหลายประเทศทำเข้ามาแต่เอไม่สามารถตามได้หมดไง โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเขาบอกเขามีทำกำแพงเงินให้ด้วยเหรอ ขอดูก่อนนะ ถ้าใช่ใช่ไหมใครอยู่หน้างานอ่ะคุณได้สิทธิ์ในการเห็นของขวัญที่บรรดา FC เขาทำให้หลิงออมไหมคะไหนขอดูหน่อย ทำให้จริงๆอ่ะขนลุกอ่ะเอาภาพมาแปะ นี่ขนลุกอ่ะ With love from Italy her and her fan con 2025 เขามีให้กำแพงเงินหลิงออมจริงๆเขาบอกถึงตอนนี้เขายังไม่รู้เลยนะว่าหลิงออมอ่ะชอบ เขายังไม่รู้ 100% อ่ะว่าหลิงออมชอบเปล่ากำแพงเงินชอบอยู่แล้วค่ะคือเอาจริงๆไม่ต้องกำแพงเงินไม่ต้องเงินก็ได้นะแค่ตัวคุณมางานอ่ะเอว่าหลิงออมเขาก็ชอบแล้วเฮ้ย คนนี้คุณน่าติดตามหลิงออมอิตาลีไหนดูซิ อ๋อเขาบอกเป็นอิตาเลียนแท้ๆเลยนะเป็น fanbase อิตาเลียนเป็น fanbase อิตาเลียนแท้ๆเลยที่ support และมอบความรักให้กับหลิงออมของจริงเว้ยของจริงเว้ย นะ เอก็เฮ้ยเขาทำกำแพงเงินด้วยเอรู้ว่ามีหลายประเทศทำแต่เอก็ทำอิตาลีคุณ นะ ไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขนลุก ลุกเลยเหรอเอลุกเติม S ด้วยแหละ เขาทำอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอขอดูหน่อยนะ โอ้ อึ้งและจึ้งไหนอะ คือเอาจริงๆนะถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะน้องหลิงน้องออมจะทำ คลิป สั้นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นการขอบคุณ แฟนๆอ่ะ แน่นอน สิ่งหนึ่งที่น้องเขาคงไม่อยากทำเพราะเกรงว่าจะบอกชื่อแต่ละประเทศไม่หมด ตกหล่นอ่ะเดี๋ยวก็กลายเป็นปัญหาอีกดราม่าอีกใช่ป่ะไม่ทำก็ดีแต่อยากให้รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงบอกให้หลิงออมอิตาลีเขารู้ว่า หลิงออมเขาชอบหมดแหละเนาะ ดีแล้วแหละหลิงออมไม่ต้องทำคลิปขอบคุณอะไรหรอกก็ขอบคุณแฟนๆทุกประเทศดีกว่าเนาะจะบอกรายชื่อแต่ละประเทศไม่ได้อะมันเสี่ยงต่อการเกิดดราม่าว่าเผื่อตกหล่นประเทศไหนไปเห็นไหมอย่างคุณพี่จัสตินอะหลิงหลิงแบบน้อยใจหลิงออมไม่พูดชื่อเลบานอนเลยมันแบบมันเป็น เอาบอกทวีปดีไหมโอ้ก็กลัวตกหล่นอีกเนาะมันก็ต้องมาจำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกแฟนแฟนแฟนทั่วโลกอะเนาะมันก็จะครอบคลุมหน่อยบอกชื่อแต่ละประเทศไม่ได้เลยมันเป็น sensitive อะนะเขาบอกเขายังไม่แน่ใจเลยอะว่าหลิงออมจะชอบ Money Wall ของเขาเปล่า นะ ไหน ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้ไลค์จากโพสต์ของ คือเขาได้น้องออมมากดโพสต์ไลค์ของเขาอะ น้องออมมากดไลค์โพสต์ของเขาเขาบอกเขาไม่นึกไม่ฝันว่าน้องออมจะมากดอะตรง X นี่แหละ นะแล้วตอนที่มันเกิดขึ้นนะ พอเห็นน้องออมมากดปุ๊บนะ ไหน เขาบอกเขากำลัง แทบจะกินพิซซ่าที่กำลังทำอยู่เลยชิ้นหนึ่งคือแบบ <laughs> อาการแบบกำลังกินพิซซ่าเว้ยปกติเราเจอแบบกินก๋วยเตี๋ยวกินเมนูอาหารจีนติ่มซำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราจะนะถนัดคุ้นเคยมันเป็น reaction จากทางพี่สาวจีนนี่พี่สาวตะวันตกบอกกำลังกินพิซซ่าอยู่พอเห็นน้องออมมากดไลค์โพสตัวเองแบบ ถ้าภาษาไทยให้ได้อรรถรสก็คือพิซซ่าพุ่งอย่างเงี้ยหรอเขาบอกเขากินพิซซ่ากำลังกินพิซซ่าแบบของตัวเองเลยอ่ะแบบ คือแบบกินไปชิ้นนึงเลยอ่ะคือเข้าใจป่ะแบบอึ้งอ่ะแล้วเขาก็หัวเราะ คือดีใจอ่ะดีใจ ว่าตอนที่ฉันเห็นแบบนั้นร้องไห้และกรี๊ดด้วยความดีใจและฉันก็จำได้ด้วยว่าแม่ฉันเองอ่ะก็มีความสุขไปกับฉันด้วยคือกินอยู่กับแม่แล้วแม่เห็นกรี๊ดต้องออกมากดไลค์ที่บอกแค่กดไลค์คุณเขาก็กรี๊ดขนาดนี้แล้วอ่ะนะคะบอกแล้วพอคิดย้อนกลับไปตอนที่หลิงหลิงบอกว่าอิตาลีก่อนถ่ายรูปกับ Money Wall ของฉัน memory อันนั้นอ่ะทำเอาฉันน้ำตาซึมอยู่เลยโอ้มันเป็นอะไรที่ มันซึ้งนะแบบเขาลงแรงลงใจแล้วคุณคิดดูเด็กเอก็ไม่รู้เขามาทำที่นี่หรือเขาแบกมาจากอิตาลีน่าจะมาทำที่นี่มากกว่าเนอะ ทำที่นี่น่าจะสะดวกกว่าโหลดมานะ ฉันอยากจะแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆหลังเวทีกับพวกคุณ นะข้อความที่แลกเปลี่ยนกับแฟนคลับกลุ่มอื่นๆขณะที่เราพยายามจัดระเบียบทุกอย่างนะการระดมความคิดรายวันเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำได้หรือว่าทำไม่ได้และจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงความคิดต่างๆมากมายที่แบบพรั่งพรูออกมาอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามาทำที่นี่แหละ มาทำที่นี่แหละแล้วก็แบบแต่ถ้าทำที่เนี่ยเวลามันจำกัดถูกไหมเขาจะมีเวลาให้คุณเตรียมงานอ่ะเขามีเวลาจำกัดแล้ว เหมือนไอเดียคุณต้องบรรเจิดอ่ะคุณต้องแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ไม่รักจริงไม่นี่นะ ก็แบบ นั่นน่ะนะเขาบอกเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะออกแบบมันนี่วอลยังไงนะ ทุกคนรู้ดีอะว่าฉันอะเพิ่งทำการตกแต่งในขั้นตอนสุดท้ายให้แล้วเสร็จเพียง1วันก่อนงานแฟนคอนคือแบบมันเป็นงานประดิษฐ์หน้างานนะคุณว่าด้วยงานประดิษฐ์แล้วเนี่ยขึ้นชื่อว่างานประดิษฐ์บางคนชอบมีทักษะพิเศษในด้านนี้ก็รอดตัวไปแต่ถ้าใครไม่มีทักษะทางด้านงานประดิษฐ์นี่คืองานช้างเลยนะแล้วเวลาจำกัดด้วยนะเราต้องทำให้สวยด้วยนะเพราะเดี๋ยวหลิงออมจะมาถ่ายอ่ะจะไม่สวยนี่มันขายขี้หน้า ด้อมอื่นนะบ้านอื่นประเทศอื่นนะไม่ได้ใช่ไหม ฉันหวังจากใจจริงว่าความรักแบบอิตาลีจะถูกส่งไปถึงหลิงออมและฉันก็ดีใจมากที่มันเป็นอย่างนั้นถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Money Wall ของฉันไปอยู่ในรูปถ่ายกับหลิงออมด้วยคือไม่รู้ว่าหลิงออมจะมาถ่ายตรง Money Wall ของเขาว่า ซึ้งแทนว่ะซึ้งแทนเขาบอกไม่นึกไม่ฝันเพราะเขาก็ ถ้าเทียบกันกับของคนอื่นเขาก็อาจจะเป็นแค่ซุ้มเล็กๆ wall เล็กๆเตี้ยๆเตี้ยกว่าของคนอื่นนะแต่แบบหลิงออมยังมาถ่ายด้วยอ่ะเขาบอกเขาซึ้งน้ำตาจะไหลอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกมีหลายสิ่งที่ฉันอยากจะพูดออกไปมีหลายอย่างที่ฉันอยากจะแสดงออกมาแต่ตอนนี้ฉันพูดได้แค่ว่าขอบคุณนะ คำขอบคุณง่ายๆสำหรับหลิงออม นะเดี๋ยวนะ โอ๊ยอ่านแล้วแบบโอ้ เนาะไหนไหนไหนนะเดี๋ยวขอดูนะ เขาบอกว่า ขอขอบคุณเลยนะฉันขอขอบคุณแบบเรียบง่ายเลยไปถึงหลิงออม นะ มันเป็นเพราะว่าน้ำตามันเป็นน้ำตาแห่งความสุข ที่หลั่งออกมามันเป็นน้ำตา ประเภทเดียวกันกับที่ คุณจะหลั่งน้ำตาออกมาเมื่อคุณได้ก้าวไปสู่ก้าวอีกก้าวสำคัญในชีวิตก็คือเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มอะค่ะเป็นประเภทเดียวกันคือน้ำตาอย่างนั้น และบอกเลยนะนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย นะแต่มันจะเป็นเพียงสิ่งแรกๆในหลายๆสิ่งที่พวกเรา เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมันเป็นแค่ครั้งแรก มันจะเป็นครั้งแรกของความสำเร็จมากมายที่คุณกำลังจะก้าวไปสู่ ก็คือเขาบอกว่าหลิงออมอันนี้ไม่ใช่แค่ความไม่ใช่แค่จบอยู่ตรงนี้นะมันเป็นแค่ก้าวแรกๆของน้องเองมันมีก้าวใหญ่ๆที่รอน้องอยู่ข้างหน้าโอ้โหยังให้กำลังใจน้องอีกอ่ะปลาบปลื้ม นะคะเขาบอกตอนที่เห็นหลิงออมร้องไห้อ่ะ หลังงานแฟนคอนอ่ะ เขาบอกมันเป็นน้ำตาแห่งความสุข นะ มันตระหนักรู้ได้เลยว่าหลิงออมอ่ะมาไกลแค่ไหน พูดคำนี้ก็จะน้ำตาไหลคือถ้าใครติดตามน้องหลิงน้องออมมาตั้งแต่ต้นอ่ะ จากกระป๊อกกระแป๊ก Girl Love อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใครจะไปนึกว่าจะมาถึงวันที่ขึ้นเวที Impact Arena 12,000 ออนไลน์อีกเท่าไหร่ยังไม่รู้ก็เยอะอยู่ เพราะเห็นหลายคนบอกว่าสัญญาณติดติดขัดขัดนั่นหมายถึงว่ามีการแย่งสัญญาณกันน่าจะคนดูเยอะล้นหลามเขาบอกมาไกลแค่ไหนแค่มองย้อนกลับไปอ่ะ หันหลังกลับไปตอนนี้หลิงออมมองไม่เห็นจุดเริ่มต้นตัวเองแล้วมั้งมาไกลมาก นะคะ นั่นคือช่วงเวลาแห่งชัยชนะสำหรับฉัน เมื่อเห็นหลิงออมยิ้ม เห็นหลิงออมสบายดีตัวฉันเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าฉันเองก็ได้บรรลุอะไรบางอย่างเช่นกันคือแค่เห็นน้องกินลงนอนอิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขตามไปด้วยแล้วโอ้โหนี่แม่แท้ๆบ่ใช่แม่ปลอมจ้าแม่แท้ๆบ่ใช่แม่ปลอมนะจ๊ะ เห็นลูกกินอิ่มนอนหลับสบายใจแล้ว เพราะสำหรับฉัน หลิงออม เดี๋ยวนะ หลิงออมคือสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ ก็คือเป็นชีวิตนั่นแหละหลิงออมคือชีวิตของเขาอ่ะประมาณนั้นนะ ซึ่งเนาะเขียนดีอ่ะ เขาบอกว่า ตอนที่ฉัน เห็นหลิงออมยิ้มอ่ะ ฉันเห็นหลิงออมมีความสุขในความสมบูรณ์ของหลิงออมเองความสวยงามของหลิงออมความสงบสุขของหลิงออมความเป็นมนุษย์ของหลิงออม และเมื่อฉันเห็นหลิงออมได้รับการยอมรับ ไม่ใช่แค่เพียงในฐานะศิลปินเท่านั้นแต่ในฐานะลูกผู้หญิงในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงสำหรับฉันโอ้โห มันยิ่งใหญ่เนาะคุณ โอ้เขาคิดไปได้ลึกซึ้งเลยอ่ะเขาบอกแค่เห็นหลิงออมได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วไปในฐานะลูกผู้หญิงคนนึงมนุษย์คนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นในฐานะคนธรรมดานี่แหละแต่ได้รับการยอมรับอ่ะเขาบอกนั่นเป็นชัยชนะที่แท้จริงสำหรับเขาแล้ว โอ้ไม่ใช่แม่จริงเราจะเรียกว่าอะไรคะ เนี่ยแม่จริงๆเลยเนี่ยความรู้สึกของแม่จริงๆจะเป็นอย่างนี้ ขณะที่ฉันเขียนโพสต์เนี้ยฉันนั่งน้ำตาซึม เพราะว่ามันเหมือนเป็น เดี๋ยวนะ <laughs> ด้วยความสัตย์จริงในขณะที่ฉันกำลังเขียนอยู่เนี้ยน้ำตาฉันแบบซึมๆเลยอ่ะ มันเหมือนมันเป็นทางรอดสำหรับตัวฉันเองและผู้คนอีกมากมายทั่วโลกโอ้ยนี่ไม่ใช่คนแรกที่เขียนอะไรอย่างนี้นะว่าประมาณว่า ทุกวันนี้ชีวิตจากที่ไร้จุดหมายไร้เป้าเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆแต่พอมาเจอหลิงออมมันเหมือนมันมีเป้าในชีวิตมันเหมือนมันมียาใจอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ใช่คนแรกนะคะหลายคนแล้วนะที่พูดอย่างเงี้ยแล้วนี่ทางฝั่งตะวันตกมาย้ำบอกว่าหลิงออมเหมือนทางรอดสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ผู้คนอีกมากมายทั่วโลกหรอ น้องหลิงน้องออมโอ้โหถ้ารู้นี่จะต้องแบบ ปลาบปลื้มก็ปลาบปลื้มนะแต่ก็ต้องรู้สึกว่าแบกหนักอะไรอย่างเงี้ยแบบแบกหนักความหวังของทุกคน เพราะว่า มันเป็นความคือน้องรู้ว่าตัวเองอ่ะคือความสุขของทุกคนอ่ะ แต่ว่าหลิงออมยังไงก็คือมนุษย์คนนึงลูกผู้หญิงคนนึงอ่ะเนาะมันก็ต้องมีวันดีวันแย่แต่น้องเขาก็ดีค่ะที่เขาผ่านเรื่องอะไรที่ไม่ดีมาบางครั้งที่เราก็เห็นอ่ะ ก็น้ำตาไหลได้ก็ คนนะคุณมันก็มีวันที่ดีๆวันที่แย่ๆ แต่ยังไงน้องหลิงน้องออมก็ยังเป็นหลักยึดเว้ยไอ้ผู้นี้เลยเป็นทางรอดในเนี้ยพี่สาวอิตาลีเขาใช้คำว่าเป็นทางรอดสำหรับตัวเขาเองอุ้ยใช้คำนี้เลยเหรอ ทางรอดเลยนะเว้ยคือถ้าไม่มีหลิงไม่มีออมคือ เขาไม่รู้จะรอดไปได้ยังไงอ่ะโอ้โห ซึ้งเขาบอกยังมีช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกหลงทางไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่สุดท้ายแล้วหลิงออมยังอยู่ตรงนั้น แม้ว่าหลิงออมจะไม่รู้ว่าฉันอะคือใคร ไม่รู้ว่าฉันอะมีตัวตนอยู่ไม่รู้ซึ่งการมีตัวตนของฉันคือไม่รู้จักฉันนั่นแหละ นะแต่หลิงออมก็ยังยื่นมือมาช่วยเหลือฉันให้ก้าวเดินต่อไปผ่านทางผลงานนู่นนี่นั่นนะ หลิงออมสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันมีความคิดสร้างสรรค์วางแผนและร่วมมือกันทำสิ่งต่างๆที่แสดงให้เห็นว่า พวกเขามีความรัก พวกเขาจะต้องได้รับการปกป้องพวกเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนมากแค่ไหน และจะไม่มีวันหยุดนิ่งเลยฉันขอสาบานว่า สาบานเลยเหรอ ฉันจะหยุดเขียน ไว้เพียงแค่เท่านี้นะ วงเล็บ ถึงแม้ว่าใจฉันจะอยากเขียนอีกเยอะๆเลยก็ตาม อันนี้เขาเขียนเยอะนะ แต่เขาบอกเขาจะหยุดละ สาบานเลยจะหยุดแค่ตรงนี้ละ เพราะว่าฉันไม่อยากให้โพสต์นี้มันยาวเกินไป ฉันอยากจะแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับงานแฟนคอนเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะ มันสมควรที่จะมากกว่า1โพสต์อ่ะ ไม่ควรจะเอามาอัดในโพสต์เดียว เดี๋ยวมันจะยาวไป แต่ตอนนี้ฉันขอพูดแบบนี้เลยนะ เราโชคดีแค่ไหนที่มีหลิงออมอยู่ในโลกนี้ อยู่ในชีวิตนี้ ปรบมือค่ะ อุ้ย พี่สาวอิตาลี พี่สาวอตลอไม่แพ้ชาติใดในโลกจ้า นะคะ เขาบอก คอมเมนต์แรก สตรอเบอรี่มรกตยังอยู่ในหัวฉันเลยเธอ นี่ต่างชาติไม่รู้นะว่ามรกตแปลว่า emerald น่ะ ถ้าเขารู้เขาจะต้องแบบยิ่งจึ้งอะอะไรหรอ อะไรอะ อะไรคือมรกต ถ้าเขารู้ว่าเป็นอัญมณีนะ แบบเขาจะต้องยิ่งจึ้งแบบอะไร คนไทยสร้างสรรค์มาก คิดได้ไงอะนะคะ เขาบอก อุ้ยเธอเขียนแล้วใช้คำพูดสวยงามมากเลยอะ เธอได้พูดทุกอย่างที่หลายคนก็คิดอยู่นะ โดยเฉพาะตัวฉันน่ะ แต่ฉันไม่สามารถเขียนออกมาอธิบายได้ชัดเจนเหมือนเธออะ หลิงออมกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉันไปแล้ว และช่วยให้ฉันพัฒนาตัวเองได้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าทางใจ ขอบคุณหลิงออมนะ ที่เป็น reference ให้กับฉันเว้ย ใช้คำว่า reference เลยนะเว้ย คุณ <laughs> reference เลยนะเว้ย ภูมิใจว่า เนี่ย แม่แท้ๆต้องเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน พวกแม่ปอมทั้งหลายดูไว้นะ แม่แท้ๆต้องเป็นอย่างนี้ อยากจะเห็นแต่ลูกหลิงลูกออมกินได้นอนลงอิ่ม ไม่เคยมีจีบนะ ไม่เตาะนะ ไม่เตาะ <laughs> บ้าเอ พวกแม่เตาะๆนั่นเขาก็เตาะไปล้อเล่นแหละ ให้มันมีชีวิตชีวา จริงๆเขาแม่จริงแหละเอ ใช่ไหม นะคะ อีกคนนึงก็มาบอกงานแฟนคอนครั้งแรกของหลิงออมนี่จะเป็นงานพิเศษเสมอ มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จเท่านั้นนะ แต่มันหมายถึงช่วงเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตเลยแหละ มีเพียงหลิงออมเท่านั้นที่เข้าใจถึงความยากลำบาก ความพยายามที่ต้องใช้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ทุกย่างก้าวของหลิงออมมีความหมายและมีค่า ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นช่วงเวลานี้กับ พวกเขา ก็คือหลายคนก็ดีใจอะค่ะที่ได้เป็นหนึ่งนะคะ ในปักหมุดอีกปักหมุดอีกหนึ่งในความสำเร็จนี้อะไปกับหลิงออมนะ แล้วอันนี้พี่สาวเวียดนามเขาส่งนะ อันนี้เอไม่แน่ใจอ่ะ เขาเอามาจากตอกตอกอะนะ เห็นชื่อไม่ชัดอะมันมัวๆเพราะเขาก็มาอีกทีหนึ่งไม่รู้ของเขาเลยหรือเปล่า เขาทำคลิปนี้มาให้ใครรู้บ้างคะ เอก็ไม่รู้มาจากไหนอะนะ เขาก็ forward ต่อกันมานะ ขออภัยนะ ใครรู้ก็ ขอแล้วกันมาแชร์เรื่องราวดีๆของน้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง คลิปที่ซาบซึ้งใจ เขาทำรวบรวมมาไม่รู้ใครเคยเห็นหรือยัง เอว่าน่าจะเป็นทางพี่สาวเวียดนาม เพราะเป็นภาษาเวียดนามกำกับด้วยภาษาจีนนะคะ อาจจะเป็นคนจีนเชื้อสายจีนที่อยู่ในเวียดนามก็ได้ เขียนซึ้ง เขาบอกว่า คลิปนี้นะคำบรรยายที่เขาโปรยอยู่ในคลิปนะเขาบอก คุณในที่นี้คือหลิงออมนะหลิงออมที่อยู่บนเวทีเดียวกันมาตั้งแต่ปี 2020นะก็เริ่มเต้นอะไรกันครั้งแรกเลยตั้งแต่ปี 2020 ตอนนั้นก็คิดว่ามันเป็นเพียงการแสดงที่เจอกันแบบชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะแบบแค่แบบก็เจอกันตามงานแสดงทั่วไปของทางช่องใช่ป่ะ นะ ไม่เคยคาดหวังเลยว่านั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็น partner กันในอนาคตตอนนั้นก็ต่างคนต่างเต้นไปเนาะแต่เอว่าต้องมีใครสักคนแหละก็แอบปิ๊งปิ๊งอยู่อะไรอย่างเงี้ยใครอะเอไม่รู้ น้องออมปิ๊งเหรอไม่ใช่อ้าวมันก็เหลือแต่พี่หลิงปิ๊งเหรอก็อาจจะสะดุดตาน้องพี่หลิงบอกแล้วพี่หลิงชอบในความสูงขาวของน้อง หน้าน้องออมเนี่ยสไตล์คนฮ่องกงโคตรชอบเลยนะเอยังขอย้ำนะเขาจะชอบหน้าสไตล์อย่างนี้เลย หน้าหมวยหมวยอินเตอร์อย่างเงี้ยเขาจะชอบมากเลยแล้วสูงด้วย คนฮ่องกงชอบ แล้วพี่หลิงเป็นพี่ฮ่องกงไหมอะไม่รู้กูไปคิดเอาเองละกันนะคะ อันนี้บอกว่าเนี่ยเริ่มต้นมาจากการเรียนการแสดงพร้อมกันจากทางช่อง3เป็นนักเรียนการแสดงรุ่นเดียวกัน โชคชะตาพาหลิงออมมาพบกัน ในงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่กรุงเทพ เมื่อเห็นมีคนรักมากมายต่างก็ซึ้งจนน้ำตาไหลและโผล่เข้ากอดกันคือไม่นึกไม่ฝันอันนั้นก็ว่า จึ้งแล้วใช่ป่ะพี่หลิงน้องก็ว่าจึ้งแล้วตอนนั้น เขาบอก ทั้งหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน นับเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่เจ็บปวดหรอกค่ะเจ็บปวดก็เจ็บปวดแบบความสุขอ่ะเป็นการเจ็บปวดที่มีความสุขอ่ะนะ เวลาแฟนๆตะโกนหลิงออมหลิงออมนะมันสัมผัสได้ถึงความหลงไหลที่แฟนๆมอบให้ ก็คือรักนั่นแหละ นะ แถมแฟนๆบางครั้งบ่อยเลยแหละชอบบอกว่ากลับมาบ่อยๆนะเวลาไปต่างประเทศ กลับมาบ่อยๆนะกลับมาบ่อยๆเป็นไงล่ะ เนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะรวบรวมนะคะแฟนมีตติ้งต่างๆไปตามที่ต่างๆมาเก๊าฮ่องกงชิงเต่าหนานหนิงหนานหนิงเป็นที่แรกที่น้องแยกเล่นกันโซโล่เดี่ยวอันนั้นเป็นครั้งแรก ที่น้องออมขึ้นเวทีเดี่ยวคนเดียวในเมืองจีนแล้วน้องออมประหม่ามากครั้งนั้นเอจำได้จำกันได้ไหมคะ moment นั้น แต่น้องออมก็ทำได้ดีทำได้ดีแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆหลังๆคือเวลาน้องออมโซโล่เดี่ยวไม่มีปัญหาแล้วไปได้เลยส่วนสำหรับพี่หลิงหรอพี่หลิงเอาอยู่ถึงแม้ว่าตื่นเต้นยังไงพี่หลิงควบคุมอยู่ แล้วก็ในเวทีจีนอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงพี่หลิงเพราะพี่หลิงได้จีนพี่หลิงก็จะนิดนึงก็จะแบบ จะเล่นมุกอะไรกับแฟนๆข้างล่างได้ไงแต่น้องออมอ่ะไม่ได้ภาษาจีนก็มีความเกรงความหวั่นนะเนาะไปเล่นที่จีนด้วยอะไรแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีแล้วน้องออมก็ พัฒนาก้าวขึ้นจนแบบตอนนี้สามารถโซโล่เดี่ยวได้ โดยไม่ประมาท พูดอย่างนั้นละกันเป็นคนหัวไว นะคะ เขาบอกว่าโอ้โหปักหมุดสำคัญนะคะเส้นทางการเดินทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะ ใช่มันเป็นการปักหมุดหมาย การพัฒนาของน้องทีละขั้นทีละขั้น ใช่ โดยเฉพาะพี่หลิงอะฉันภูมิใจเป็นพิเศษเลยน้องมาไกลมากจริงๆแม้ว่าจะไม่รู้ภาษาแต่ก็อาศัยว่าขยัน สุดท้ายก็คว้าชัยชนะมาได้อย่างยิ่งใหญ่ใช่พี่หลิงนี่ต้องให้เครดิตเลยค่ะเดี๋ยวนี้นี่พูดไทยชัดกว่าเออีกอะ <laughs> จบลงตรงนี้เลยเหรอเอจบลงตรงนี้แหละนะคะเดี๋ยวนี้พูดไทยชัดกว่าเออีก <laughs> ว่าเอไม่ใช่คนไทยอ่ะเอไม่ใช่คนไทยแล้วคนอะไรอะคะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่หลิงอะพี่หลิงเดี๋ยวนี้พูดไทยชัดกว่าเออีกเอรู้สึกนะ อ่ะเอก็ต้องค่อยๆพูดเหมือนพี่หลิงไงพูดช้าๆหน่อย คุณบางทีความรู้สึก inner อะไรมันท่วมท้นอะ มันจะสไตล์เอเข้าใจน้องออมนะเวลาน้องออมพูดรัวๆพูดเร็วๆอะบางทีมันมีความรู้สึกมากมายข้างในที่มันอยากจะแชร์ออกมาอยากจะแบ่งปันออกมามันอยากจะพูดให้หมดแล้วมันก็ปุ๊บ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 บางทีน่ะหัวมันอะไปเร็วกว่าคำพูดที่จะออกมาคุณเข้าใจปะ ที่พูดเร็วไม่ใช่เลยนะกูจะลืมว่าไอ้ที่ในหัวมันจะขึ้นมาแป๊บแป๊บแป๊บความคิดอะเข้าใจปะ นี่ก็ว่าตัวเองเป็นสมาธิสั้นเหมือนน้องออมเลยเนี่ยน้องออมดีขึ้นเยอะแล้วเอ ใช่ไหมก็เพราะว่าอยู่กับพี่หลิงอะมันก็เหมือนเบรกอะ คอยเบรกใช่ไหมส่วนน้องออมอะเหมือนคันเร่งให้พี่หลิงส่วนพี่หลิงอะเหมือนเบรกให้น้องออมเอเทียบอย่างนี้แล้วกันจริงไหมจริง เขาก็เลยเหมือนหยินกับหยางอะถ้าเปรียบเป็นรถนะน้องออมถ้าไม่มีเบรกอย่างพี่หลิงนะน้องออม ไปไหนไม่รู้มั่วซั่วเลย <laughs> เร็วเกินส่วนพี่หลิงเหรอถ้าไม่ได้คันเร่งแบบน้องออมเหรอ แต่จริงๆพี่เขาไม่เฉื่อยนะแต่ว่า เข้าใจป้าตอนนี้พี่หลิงพูดไทยได้เร็วขึ้นชัดขึ้นเล่นมุกรู้เรื่องขึ้นก็เพราะน้องออมนะเลยเร็วขึ้นก็เหมือนคันเร่งอะ จริงโอ้ยเอชอบนะการเปรียบเทียบของเอเองมากเลยอะใครจะไม่ชมก็ชมตัวเองนี่แหละจริงพี่หลิงคือเบรกของน้องออมน้องออมคือคันเร่งของพี่หลิงบอกงี้เลยใครเอาไปใช้เอไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาไปใช้ได้เลยไม่อยากใช้อะเอไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้เอใช้คนเดียวงอนงอนเฮ้ยพูดอะไรไปเรื่อยคนเดียวยังไม่มีใครคุยกับเอเลยเนาะชักจะไปกันใหญ่อ่ะคลิปนี้เรื่องราวดีๆนะคะหลากหลายเลยจากหลากหลายประเทศน้องโกอินเตอร์แล้วจริงๆนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยฝนตกทุกวันใครโดนน้ำท่วมบ้างคะสาธุขอให้ไม่โดนเนาะขอให้น้ำท่วมก็ไหลผ่านไปเลยไม่ท่วมนะคะไม่มีการน้ำรอระบายไม่มีนะขอให้ทุกท่านนะประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยแห้งๆนะคะบ้านแห้งๆ <laughs> โอเคนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ